ว้าว ผัดไข่น่ากินน่ากิน หอมมาก
เรามาทำกันเลยจ้า วันนี้นะคะ แตงกวาผัดไข่จ้า ใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะคะ พอประมาณนะจ๊ะ เสร็จแล้วก็ตามด้วยพริกกระเทียมนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่ชอบเผ็ดก็ใส่แค่กระเทียมอย่างเดียวก็ได้จ้า บ้านนี้กินเผ็ดนิดนึงค่ะ แล้วก็ คั่วๆๆนะคะ ผัดๆๆให้หอมๆเลยนะจ๊ะ แบบนี้เลยค่ะตอนนี้กลิ่นจะหอมมากเลยทุกคน นี่นะคะ เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ใช้หมูติดมันนะคะ แต่ว่าไม่ใช่สามชั้นนะคะ นี่จ้า แล้วเราก็หมูผัดผัดผัดนะคะ รวนๆนะคะ ให้หมูสุกก่อนนะคะ ถ้าเกิดว่าใครคิดอะไรไม่ออกนะคะ มีหมูมีแตงกวาอยู่ในตู้เย็น ทำเมนูนี้ได้นะคะ นี่ค่ะ พอหมูสุกแล้ว เราก็จะใส่นางเอกของเราค่ะ แตงกวา แตงกวาวันนี้ได้มาอ่อนมากๆนะคะ ดูสิน่ากินมากเลยทุกคน แตงกวา บางบ้านก็จะปอกนะคะ บางบ้านก็จะหั่นลูกเต๋านะคะ ก็แล้วแต่ความชอบเลย บ้านนี้ชอบหั่นเฉียงๆแบบนี้นะคะ นี่จ้า แล้วก็ผัดให้แตงกวาสลดหน่อยนะคะ เติมน้ำนิดนึงค่ะ เดี๋ยวก้นกระทะจะไหม้จ้า ความสุกของแตงกวานะคะ แล้วแต่ความชอบเลยนะทุกคน เสร็จแล้วนะคะ นี่ แล้วก็ปรุงรสจ้า ตามชอบเลยนะคะ ใส่ผงนัวนะคะ น้ำตาลนะคะ Khani ใช้น้ำตาลมะพร้าวนะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยนะคะ ซอสฝาเขียว แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานิดหน่อยนะคะ นี่จ้า ปกตินะคะก็น่าจะต้องออกหวานนำหน่อยนึงนะคะ แต่ว่าก็แล้วแต่ชอบนะ แล้วก็ใส่ผงปรุงรสไปสักนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วทุกคนมันง่ายมากเลยเนี่ย แตงกวาผัด ถ้าใครไม่ชอบกินไข่นะ แค่นี้ก็ได้แล้วทุกคน ดูสิ น่ากินมาก ทำง่ายๆเลยค่ะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะใส่ไข่ด้วย เพราะว่ามันจะได้มีความครีมมี่ความนัวในน้ำนะคะ นี่เสร็จแล้ว ไข่2ฟองจุกๆไปเลยค่ะวันนี้ ส่วนแตงกวานะคะ ใครชอบกรอบก็ผัดไม่ต้องให้สุกมากนะคะ แต่ว่า Khani จะชอบแตงกวาที่สุกๆหน่อยนะคะ จะไม่ได้ชอบติดดิบหรือว่ากรอบนะคะ ถ้าเกิดทำผัดแบบนี้ก็จะให้สุกหน่อยนะคะ ตอกไข่เข้าไปแล้วนะคะ เคล็ดลับนะ ถ้าเกิดใครอยากให้น้ำนัวๆก็คนได้เลยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากให้เป็นชิ้นไข่ชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะคะ ก็ปล่อยให้เขาสุกก่อนนะคะ แล้วค่อยคนก็ได้นะจ๊ะ ดูสิ พอใส่ไข่เข้าไปแล้วน้ำมันก็จะนัวอย่างนี้เลยทุกคน น่ากินมากๆเลย แล้วก็ทำง่ายด้วยนะคะ เมนูแตงกวาผัดไข่ของเราเสร็จแล้วจ้า ทำง่ายๆ ใครถูกใจก็แชร์ไว้นะคะ เผื่อจะได้ทำตาม ใครทำกับข้าวไม่เป็นก็ทำตามได้จ้า แซ่บๆ